สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าเหมือนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแหม่มเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่ Next Gen XLS นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 879,000 นะคะ วันนี้นะคะแหม่มมารีวิวในชุดหน้าชุดแต่งแรปเตอร์นะคะสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างตามแหม่มมาชมค่ะสำหรับตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มก็ใส่เป็นตัว ชุดหน้าแรปเตอร์ให้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดด้านหน้าตรงนี้จะเป็นตัวกันชนด้านหน้านะคะ เป็นชุดหน้าแรปเตอร์พร้อมอักษร FORD ตัวกระจังหน้ารังผึ้งของเรานะคะ เป็นสีดำล้วน พร้อมไฟ LED ด้านบนสีส้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ระบายความร้อนระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวฝากระโปรงด้านบนนะคะแหม่มใส่เป็นตัวอะคริลิกนะคะ เป็นคำว่า Ranger สีดำด้านบนให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหน้าของเรานะคะ มาพร้อมที่ครอบไฟนะคะ ทรง C-clamp นะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบเรียบนะคะ มาในชุดแต่งหน้าแรปเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกออกแบบได้นะคะ ส่วนแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ เป็นยาง MT นะคะ เป็นแม็กลายแวมไพร์นะคะ สีดำล้วนนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ Offset 33 นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้แหม่มติดเป็นฟิล์มเซรามิกสีดำให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกออกแบบขนาดเปอร์เซ็นต์ได้ พร้อมกันสาด4ชิ้น แล้วก็ตัวเบ้า เป็นราวหลังคาด้านบนนะคะ เบ้ามือจับ4ชิ้น ตัวนี้แหม่มติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะคะ สำหรับตัวด้านท้ายของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว โรบานะคะ ตัวนี้กันชนเหล็กนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบยาวนะคะ ยาวมาถึงท้ายตัวรถเลย พร้อมด้านบนจะมีไฟนะคะ เป็นไฟดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ เป็นสติกเกอร์ลายแรปเตอร์นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกออกแบบเองได้เช่นกันค่ะ มาพร้อมครอบไฟนะคะ ด้านหลังให้ด้วยนะคะ สำหรับตัวด้านท้ายของเรานะคะ ตัวนี้แหม่มติดเป็นชุดครอบด้านท้ายให้นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสีดำล้วนนะคะ พอลูกค้าเน้นรถเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าดูรอบๆตัวรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าลูกค้าชอบชุดแต่งแบบคันนี้นะคะ หล่อๆแบบคันนี้ก็ติดต่อหาแหม่มได้ทุกช่องทางที่แหม่มให้ไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถึง3 นาทีบ่บุ